แบบนี้เลือก
อะไรวะ เร็วเร็ว
เห็นป่ะพี่น้องข่อยมาพ้อดงเห็ดมึงแน่พี่น้อง เห็ดออกข้างๆทาง โอ้ยเป็นยังไงกันเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ก็แมนโอ้ยเบาละสวยเลือกได้ตอนนี้ หาแต่เห็ดดอกงามๆบัดดิ
จะถ่ายรูปให้เดี๋ยวบ่ายโมงไม่มี
นี่เจ้าเห็นอันนี้บ่นี่ พี่เล็กย่างเขามาหมองนี้เพิ่นย่างเขามาเหี่ยวเพิ่นคือสิเหี่ยวหดอันนี้แหละพี่น้อง
นี่
โอ้ยดูนะ
เออเอาไปตัวจะมาแจกคนอ่ะ
ไม่เอา ดูสิเขาเอาไว้ให้คนก็ได้ เอาไว้ให้แถวๆนี้แหละ
ไม่เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวเผื่อเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเผื่อคนก็เห็นเขาเข้ามาเขาจะได้เข้าไปหาข้างในเขาจะได้รู้ในมีเห็ด
เผื่อเขา ใช่
ตัดไปแล้วตัดไปแล้วเราบอกเขาจะได้รู้มีเห็ด
แล้วนี้ล่ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ ที่เหยียบเหรอ
โทษ มันเยอะจัด
เยอะจัดงางเตะ
มันตื่นเต้นเลยเตะที่
โอ้ยเขาสิบ่ได้อีกบ่เอ้ยกลมอีกจักสี่หาดอกกันนะ
โอ้ยข้างในเนี่ยมีสองสามตันนะไปรถ
อันนี้เด้มันคือโพว่าจังซี่ใบไม้นี่ไหมอึ๊บบ่แมนจอย <laughs> ร้อน ร้อนร้อนร้อน โอ้ยตอนเป็นมาสวรรค์มื้อนี้มาสวรรค์ของจริงเลยเด้อพี่น้อง มื้อนั้นน่ะซ้อมขึ้นสวรรค์ซื่อ
ซ้อมหลายมือ
<laughs> ซ้อมหลายมือบ่ค่อยซ้อมขึ้นสวรรค์เป็นเดือน
เมื่อวานทุก
เป็นหยัง
ฝนก็ตกมาก็สาย
มาก็สาย
เห็ดก็ไม่ได้กางเกงก็ขาดหมดนี่ขาดหมดตัวเนี่ยขาดหมดทั้งนี้ทั้งไหน
ไปเดินที่เดิมเปล่า ก็ตัวเองไปเดินที่เดิมเขาสอนว่ายังไงเขาบอกว่าให้ฉีกไปทุกวัน
ไม่ใช่ที่เดิมไม่ก็มันมาสายอยู่แล้วไม่อยากเข้าป่ามันมืด
เว้ย
เดี๋ยวออกไม่ได้มาคนเดียวอ่ะย่านเด้
แม่นบอกกระเป๋าเฮาอยู่แถวนี้เด้เฮาสิบ่เอาบ่เฮ้ยย่างเขามาบ่พอ50 เมตรจ้อยพี่น้องหมู่ข่อยกันโดดใส่เห็ด อึ้งอึ้งป่านี้อึ้งจริงๆ เข้าใจแล้วโมเมนต์ เห็นป่ะพี่น้องข่อยมาพ้อดงเห็ด โอ้ยมึงเป็นพี่น้อง โอ้ยจักดอกนี่มือเจ้าว่าเนี่ย โอ้ย โอ้ยแต่ว่าจักดอกข่อยขี้คร้านนับแล้วบัดนี้
ไม่น่าเสียเวลาตัดขาเห็ดเลย
โอ้ย
ติดกันจน
โอ้ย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 ตายตายตายเฮ้ยโอ้ยข่อยใส่สิขาดโอ้ยย่างมาทางผีเลยได้อพี่น้อง
นี่วันนี้สวยเลือกได้นะ
โอ้ยป๊าดเจ้าเห็นบ่นี่สัมภาษณ์เขาเจ้าบอกว่าให้อันเอารถหมู่ให้หมู่เอารถมาอีกคันหนึ่งมาแก พี่เล็ก โอ้ลาล่ามังนะ โอ้ย ปาดไป มังแน่พี่น้อง เจ้าเห็นบ่นี่ มึงแน่ขอจีนับให้หนึ่งดอก ติ สามดอก ห้าดอก หกดอก อ๋อ พี่เล็กนะ พี่เล็กดูสิ
เห็นแล้ว
พี่เล็กเขาได้เต็มตะกร้าแล้ว ข่อยก็ได้เกือบเต็มตะกร้าพี่น้อง เจ้าเบิ่งแน่ โอ้ สิย่างเหยียบเห็ดข่อยได้บัด
บ่ เห็นอยู่
บัดมื้อนี้อะพี่เล็ก เอิ้นน้องเอ็มมามาหาเฮาซะ
น้องตื่นเลย
ยังไม่ตื่นเลยเหรอ
มีแบตหรือเปล่าวะ
โอ้โอ้ เก็บซอยกันนะเอื้อย มึงได้ข่อย โมเมนต์เนี้ย โมเมนต์ตรงนู้นน่ะ
เห็นแล้วพี่
เนี่ยแหละ
เมื่อกี้อย่างนี้แหละ
โมเมนต์ตรงนู้นแหละ ทำไมพี่ไม่ถ่ายไว้อย่างเยอะๆ
โอ้ย ตื่นเต้น สั่นออกมา
สั่นสั่น ไม่เคยเจอเห็ดอย่างนี้มาก่อนแล้วสวยด้วยนะ โอ้ย
จริง
ในที่สุดเราก็เจอแล้ว
พี่มาเข้าห้องน้ำ
เออ เข้าห้องน้ำนี่นะ
ใช่ ดี หน้าปากทาง
ปาก
หน้าปากทาง ว้าย เร็ว
ปากทาง ไม่ฉี่แล้ว
ว้าย เร็ว
กั้นไว้ก่อน เอ้ย กั้นไว้ก่อน อ้าว พี่น้อง อันนี้ไหม ข่อยเก็บบ่ถืกเลย ดู เอาไปให้คนแก่ เอา
พี่เอาให้งั้นน่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะตัด เดี๋ยวจะแยกไว้
โอ้ย
โอ้ย เหยียบมันรู้ปะเนี่ย
โอ้ย
เหยียบเห็ด
โอ้ย โอ้ย ผู้เจ้าเห็นแล้วข่อย ข่อยนี่สุดยอดเลยเด้อ โอ้ ใจข่อยสั่นบึบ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 อยู่พี่น้อง
สวยสวย
สวยจริง แล้ว
ตำหนิเลยดูสิ
โอ้ย ใช่ ใบไม้ข่อยกะสิจับเอาเด้อพี่น้อง มันงามหลาย คือใบไม้เลยแหม <laughs> สีแหม โอ้ย โอ้ย ป๊าด โอ้ย ปัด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  ของพี่กองไว้เต็มแล้วเหรอ เราเอาเห็ดไปซ่อนแล้วเราเดินต่อใช่ไหม โอ้ย มึงแน่ โอ้ย เอามากองกันใหม่ไหม เอื้อยซอยข่อยนะ เอา
พี่ไม่ได้เอาเลยสักดอก
เว้ย ทำ โอ้ย พอแล้วล่ะ
กลับไม่ได้จริงๆนะเนี่ย
พี่จะกลับยังไง
กลับไม่ได้จริงๆเพราะจักรยานมันก็ใหญ่แล้วพี่จะไปยังไงอะ
เออแล้วถ้าเกิดพี่เอาเยอะกว่านี้พี่ก็แย่แล้วสิ
พี่ต้องให้ลูกมารับแล้วแหละ พี่ต้องให้ลูกมารับนี่
ดู
เห็ดนี่ขึ้นกลางถนนนะเนี่ย
ใช่กบเดินมานี่กบยังไม่มาถึงพี่สักทีนึงเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกอยู่นั่นแหละใช่ไหม
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
เรียกอยู่นั่นแหละ
แล้วทีนี้มาเจอตรงนี้แบบโคตรสะใจเลยเนี่ยปีนั้นเห็นอย่างนี้แหละที่เขาออกไปอ่ะดำดำหัวดำแบบอย่างนี้เลย
ใช่
ที่เขาออกไปแบบ3ตะกร้าเข้าใจความรู้สึกเขาแล้ว เสียดายหรือว่ายังไง
ทำยังไงกับชีวิตเนี่ย
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปไหนจากตรงนี้แล้วนี่ <laughs> ยังอยู่หมองเก่าอยู่พี่นาง
เอาเสื่อ เอาเสื่อมาปูได้ไหมอ่ะ นี่ก็ดูนู่นแล้วป่ะเห็นป่ะเห็ดแก่
โอ้ยเห็นเสียตาย
ไม่มีคนเข้ามากบ
อุ้ยดูสิสวย โอ้ย จริงเลยพี่น้อง
ไม่มีคนเข้ามา
สวยสีงามงามปาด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 
ไม่มีใครเข้ามาเลยเอานะเอานะเอายัง
อะไร
เฮ้ย
โอ้
สวยด้วย
สวยงามงาม
ตาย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 
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ดูสิ
โอ้ย
โอ้ฟินอะ
โอ้ยฟินฟิน ปาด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 
ฟินน่ะฟินฟิน
ปาด มึงแน่มูเจ้าเห็นบ่น่ะ ทากกะกินมูข่อยกะอยากกินคือกันกับทากนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ยนี่นี่น้อยๆอยู่เอ้ยนี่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 
นู่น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 น้อยอยู่ล่ะ
โอ้ย โอ้ย
อันนี้แห้งน้อยอันนี้แห้งน้อย
อันนั้นก็น้อยอันนั้นก็น้อย อันนั้นก็น้อย
ไม่เอาหรอกน้อยจัด
มีเลือกมีเลือกมีเลือก
อุ้ยวันนี้สวยเลือกได้ ไม่ได้ยิงนะ
มึงในพี่น้อง โคตรพ่อโคตรแม่เห็ดตายอุ้ยอยู่ข้างๆอุ้ยสวยจังเลยนี่ข้างนะ ว้าพี่เล็กเห็นยังเนี่ย
เห็นแล้ว
อุ้ย
บอกให้เรียกตัวมาไง
ปาดปัดปัดปัดมึงใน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 
สวยไหม
ปาดปาดมาสวรรค์เห็ดพี่น้อง
นี่นี่นี่มานี่มานี่
มีอีกเหรอ
นี่
จีบกันอยู่ข้างล่างนี่แหละ
พี่ส่งมาอีกอันหนึ่ง
อ๋อน่ารักแท้
เด็ดดีๆได้ตกคลองไป้ไม่คุ้มเลยเนี่ย
โอ ยเสียบเอเตเด้อเดี๋ยวพี่เอาแถวนี้เด้อเดี๋ยวข่อยสิไปเอาจัก40-50 ดอกข้างในก่อน ไม่ต้องจ้องมากนะเพราะว่าเห็ดมันอุ้ยนั่นนั่นนั่นพี่น้อง เฮ้ย เห็นว่าแล้วว่าแล้วว่า ตึงตึงเกิดเรื่องแล้ว อันดอกน้อยๆให้พี่เล็กดอกง่ายๆก็สิเอา เอาเลยเอาเลย โอ้ย พี่น้อง ดอกเห็ดแหม อันนี้เฒ่าแล้ว บ่เอา ปล่อยเขา นี่คือลองดีแท้ เป็นตาเห็ดหลายแท้พี่น้อง เป็นตาปงตุปุติปิอยู่นำขี้ดินแท้ แม่นบ่ล่ะ ข้อยสิพ้อคือพี่เล็กบ่ บ่มี ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง แล้วก็จะย่างอ้อมกลับมาใหม่ เดี๋ยวให้พี่เล็กลาวย่างหานำก้นข่อยก็ได้ เพราะว่าข่อยเน้นย่างเบิ่งเห็ด ย่างเบิ่งป่า เฉพาะเขาเจ้าว่า เขาเจ้าสิมาหาเห็ดแบบว่าทำสมาธิ กูบ่เก็บ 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 จังซั่นแหมพี่น้อง เพิ่นมาหาหว่างกลางอาทิตย์นี่ล่ะ <laughs> โอ้ย ข่อยมาพ้อแล้ว <laughs> เขาเจ้าสิท่องว่ากูบ่เก็บ กูบ่เก็บก็บ่ได้ <laughs> ข่อยสิท่องว่ากูสิเก็บ กูสิเก็บ <laughs> งามงาม ข่อยย่างเบิ่งสำรวจเด้บัดทีนี้ ข่อยบ่ทันได้เก็บ ข่อยสิย่างเบิ่งก่อนว่าข้างๆ มันสิมีหยัง แถวนี้สิมีแต่พวกเห็ดเซฟเอเตพี่น้อง เห็ดเผิ้งหน้าร้อนไหม ป๊าด เขามาดัน เขามาแรกๆ สิพ้อเห็ดบงเสก่อน อุ้ย พี่นะ พี่นะ โอ้ย เห็นบ่นี่ นี่ พุ้นน่ะ เห็ดเด้ <laughs> ป๊าด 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 ข่อยบ่ อุ้ย อุ้ย ถ้าพุ้นน่ะ อุ้ย ป๊าด พี่น้อง อุ้ย บ่ทันได้เฒ่า โอ้ย โอ้ย ป๊าด ป๊าด ปานว่าสวรรค์ ที่พี่ได้ก็เอเตนะ แต่เอเตอ้วน นั่นน่ะพี่เล็กอยู่ตรงกาก้าสีชมพูอ่ะช่วยกันเก็บ น่ะทำงานช่วยกันหน่อยซิมาเก็บด้วยกันแบ่งกัน นู่นน่ะตะกร้าชมพู่คอยน่ะ
นี่พี่จะให้ตัวดูนี้ อย่างนี้เอาเนาะเราไปแจกเขา
ถุงใส่ถุงแจกก็ได้
ใช่พี่จะเลือกไว้ข้างๆนี้เนาะอย่างนี้ไปแจกเขาได้ไหม
ได้
ในป่าเนี่ยนะเผื่อคนไม่ได้
นั่นเห็นไหมสวยไหม พูดน่ะเจ้าไปเอาน้ำมองเสียงตาย
มันไม่ได้ขึ้นลงไปในคลองแล้วเหรอ
เจ้าไปเอามองสิมันสิตกลงไปในคลองพูดอ่ะ
เดี๋ยววางถุงแล้วหลบเอาก่อน
เจ็บเอเตหยักพี่น้อง
ข้างในก็มี
โอ้ย เจ็บเอเตหยักมาก่อนเมืองน้ำนา อุ้ยเดี๋ยวกันที่พาคุณจะไปเมืองข้างพุ่นได้ปะจีนี่
ขำไม่เห็นแล้วขำว่า
ปัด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  ปัดพระเจ้าเคยเห็นแบบนี้ป่ะพี่น้องคอยข้านไปเลยได้แบบนี้คอยสิข้านไปภาพจะไปเมืองเฮด นี่ คอยสิข้านไปโอ้ย คนเริ่มมาแล้วพี่น้อง นะ เล่นไหมพี่เล็กเข้า
นั่นไปถึงนู่นเลยเห็นเปล่า
โอ้ย
นี่หันมาทางนี้
ทำไมพี่เล็ก